สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนนะครับผม วันนี้มีงานว่าวหำต่งนะครับพี่น้องมาให้เบิ่ง นะครับบ่ทันแล้วดอกครับพี่น้องเพิ่งติดเสร็จเมื่อคืนนี่ นะครับตัวนี้เป็นเมตร30ลายไทยนะครับอาจจะเป็นแบบ ลายลูกเต๋าแล้วก็ ลายลูกศรนิดนึงครับพี่น้อง ครับผมนี่คือด้านหลังเนี่ยมาเบิ่งด้านหน้าเนาะ นี่คือด้านหน้าพี่น้อง นะครับผม ภาพอาจจะบ่ค่อยงามปานใดเด้อครับพี่น้อง แล้วมื้อแลง แต่งต่อเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ลายธงชาติแบบ เฉียงๆนะครับพี่น้อง นั่นนะครับผมเดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งอีกรอบนึง ตัวนี้ก็เป็นลายธงชาติแบบเฉียงๆนะครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ ติดเสร็จเมื่อคืนคือกัน โอ้ใช้เวลาอยู่ครับผม อันนี้คือด้านหลังเนาะพี่น้อง ครับอาจสิบ่ค่อยงามปานใดครับผม ตัวนี้เป็นงานไม้ไผ่นะครับเมตร20เซนนะครับผม นะครับลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดตัวน้อยๆเพื่อมันจะได้ขึ้นง่ายๆเดี๋ยวมาเบิ่งด้านหน้ากันครับผม ด้านหน้าก็ บ่ค่อยงามปานใดครับผม นะครับ เป็นลายธงชาติแบบเฉียงๆเนาะพี่น้องเนาะ พอดีมันมีลมหน่อยนึง ตัดยามคืนมันก็เลยบ่ค่อยงามปานใดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งภาพรวมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมเป็นแบบลายเฉียงๆติดยากอยู่ครับพี่น้อง เพราะมันต้องตัดผา นะครับลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับผม มารีวิวให้เบิ่งนะครับพี่น้องบ่ทันแล้วนะครับผมต้องเฮ็ดอีกหลายอย่างอยู่เก็บรายละเอียดก่อน สองตัวเนาะพี่น้องนี่ครับ ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เด้อครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ